ส่วนที่จังหวัดยโสธรที่วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ และก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2569 โดยมีคณะผู้บริหารระดับสูง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาลทหารตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และกะพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยในโอกาสนี้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระเทพวงศาจารย์เจ้าคณะจังหวัดยโสธร เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวง นำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวม 10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ อาราธนาศีล และกะเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ขอให้พระองค์ทรงเกษมสำราญ มีพระอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และทรงมีพระชันษาที่ยั่งยืนนานค่ะ